สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูลัคนาธนูทุกท่านนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายนถึง 21 ธันวาคมค่ะ ถ้าใครไม่แน่ใจว่าตัวเองอยู่ในราศีใดนะคะ ก็สามารถดูข้างล่างคลิปได้เลยแล้วเบลก็จะใส่ข้อมูลไว้นะคะ ว้าวนะคะ เทียนดับไปแล้ว <laughs> สงสัยถ่านหมดค่ะ โอเคไม่เป็นไรนะคะ มาดูเรื่องดวงกันเลยดีกว่า เนาะนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Bella พยากรณ์ค่ะ channel นี้นะคะเป็นการอ่านไพ่แบบโดยรวม ไม่ได้เจาะจงเป็นรายบุคคลอาจจะไม่ตรงกับทุกท่านที่เข้ามานะคะ หรือเหตุการณ์อาจจะสลับกันก็ได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจเบลนะคะ แล้วก็จะได้มีพลังงานดีๆนะคะ ในการทำคลิปออกมา ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยก็ต้องขอโทษสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ที่ทำคลิปออกมาช้ามากในเดือนนี้นะคะ มาช้าดีกว่าไม่มานะคะ โอเคค่ะ มาดูดีกว่านะคะ ว่าดวงความรักนะคะ ของชาวราศีธนูนะคะ สิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะคะ สถานการณ์ความรักคุณเป็นเช่นไร เบลเห็น The Emperor เข้ามาในตำแหน่งของคุณน่ะเบลมองว่ามันเป็นชาวธาตุไฟเหมือนคุณเลยนะคะเบลมองว่าเดือนนี้น่ะนะคุณน่าจะค่อนข้างจะเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะมันเหมือนตัวคุณเองมีพลังงานในตัวเองนะคะมีอำนาจมีทุกอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณสามารถ control ทุกสิ่งทุกอย่างได้ถ้าในเรื่องราวของความรักคุณจะลุกขึ้นมาจัดสรรระเบียบในเรื่องราวของความรักหรือแม้กระทั่งว่าถ้าคนรักของคุณนะคะไม่ได้อยู่ ในกรอบนะคะหรือว่าไม่ทำตามที่คุณต้องการน่ะนะไปมองว่าคุณเลือกที่จะไม่สนเลือกที่จะไม่แคร์แล้วเพราะว่าคุณเริ่มที่จะมองว่าตัวเองมีดีพอนะคะแล้วก็ด้วยภาระหน้าที่ของตัวคุณเองที่มีอยู่ในตอนนี้ไปมองว่าได้หลายอย่างอ่ะในภาระหน้าที่บางท่านเองมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเข้ามาไปเห็น The Fool เข้ามานะคะแล้วก็2ถ้วยเข้ามา มี2ถ้วย3ถ้วยเข้ามานะคะ แล้วก็ The Emperor มาพร้อม The Empress น่ะนะคะ บางท่านเจอเขาเรียกว่าคู่แท้รักแท้ หรือว่าคนเข้ามานะคะ มีการตกลงปรงใจ บางท่านเองคบหากันมานานแล้วนะคะ มีการแต่งงานกันหรือว่าตกลงคบหากันเป็นแฟนกัน มีเรื่องงานเรื่องเลินน่ะ นะคะ มีงานปาร์ตี้ มีงานสังสรรค์3ถ้วยเข้ามา2ถ้วยก็เข้ามานะคะ มีงานที่น่ายินดีเข้ามานะคะ ในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งหรือว่างานที่น่ายินดีสำหรับคุณและเขานะมีความเข้าอกเข้าใจหรือว่าบางท่านเองนะคะ อาจจะมีการไพ่แห่งการคืนดีกันเข้ามานะหลังจากที่คุณเองมีการทะเลาะกัน มีการแตกหักกัน มีการไม่คุยกันนะคะ หรือความสัมพันธ์ที่คุณเองไม่ยอมคุยกันน่ะไม่หันหน้าคุยกันเลยนะคะ เบลมองว่าบางท่านเองนะคะ คุณเองอาจจะพยายามที่จะเย็นนะคะ หรือคู่ของคุณพยายามที่จะเย็น แต่มันเหมือนมีใครคนใดคนหนึ่งที่ยังใจร้อนน่ะนะคะ ใจร้อนแล้วพูดอะไรออกมาโดยที่ไม่แคร์ฝั่งตรงข้าม แล้วมีห้าไม้เท้าน่ะ คุณพยายามที่จะเคลียร์กันพยายามที่จะคุยกันนะพยายามที่จะเริ่มต้นกันใหม่ๆแต่รู้สึกว่าการเริ่มต้นหรือว่าการคุยกันเหมือนไม่เข้าใจกันแต่ถ้าหากว่าคุณไม่เข้าใจกันนะคะคุณก็จะมีการกลับเข้ามาคืนดีกันบางท่านเองมองว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันหรือว่าเขาเรียกว่า ถึงขั้นมีการแต่งงานกันเกิดขึ้นแล้วหรือว่าคบหากันเกิดขึ้นแล้วนะคะในความสัมพันธ์นี้นะเบลมองว่าคุณก็ยังคิดถึงกันอยู่นะคะสำหรับบางท่านมีการห่างเหินกันหรือว่าการแตกหักหรือการไม่คุยกันหรือมีการเขาเรียกว่าหันหลังชนกันนะก็ยังคิดถึงอยู่แต่มันเป็นความคิดถึงที่ได้แต่เก็บเอาไว้หรือได้แต่กอดเอาไว้แต่ไม่สามารถที่จะบอกความในใจได้ในตอนนี้เพราะว่ามันมีอีกฝ่ายหนึ่งได้มีการเริ่มต้นใหม่ไปแล้วนะคะไปเห็น The Fool เข้ามาเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการเริ่มต้นใหม่อีกแล้วเพราะว่าไปมองว่า The Tower บางท่านเองอาจจะไปเจอเรื่องที่กำลังช็อกอยู่ในตอนนี้หรือว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นโดยปุบปับกระทันหันทันด่วนนะคะเข้ามาอย่างเช่นอย่างที่บอกว่าบางท่านเองนะคะทะเลาะกันไม่เข้าใจกันอะไรที่มันอัดอั้นอยู่นะคะคุณก็ระเบิดออกมานะ แต่หากคุณไม่เข้าใจกันในตอนนี้นะคะเบลมองว่าคุณก็ยังอยากจะคืนดีกันอยู่นะก็ลองห่างกันสักพักหนึ่งเพราะว่าต่อให้คุณแบบเขาเรียกว่าพยายามเข้าไปหาเขาอะนะพยายามอยากจะคืนดีอยากจะคุยกับเขาในตอนนี้แต่มันเป็น The Tower อะนะในตอนนี้คือทุกอย่างถ้าเข้าไปตอนนี้มันเหมือนแบบ มันพังมากกว่าเพราะฉะนั้นบางทีการที่นิ่งใจเย็นๆก่อนดีกว่าไหมนะคะเพราะว่าเบลมองว่าถ้าในความสัมพันธ์นะคะเขา กับคุณนะคะยังเป็นคู่กันเบลมองว่ามันมีไพ่แห่งการกลับมาคืนดีกันและมีการกลับเข้า มาคืนดีกันหรือว่าเขาเรียกว่าเพื่อนฝูงคนรอบข้างอ่ะยังช่วยเหลือคุณในเขาเรียกว่าในการคืนดีนี้ยังได้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นบางท่านเองยังรู้สึกว่าถ้าคนโสดเบลยังเห็นว่าคนโสดเองคุณยังมีความสุขกับการเป็นตัวของตัวเองหรือว่าหาความสุขใส่ตัวเองนะคะมีงานรื่นเริงมีงานสังสรรค์พบปะเพื่อนฝูงอย่างเงี้ยเข้ามาถามว่าคุณมีโอกาสที่จะมีความรักใหม่ๆเข้ามาไหมมีมันเป็นการเข้ามาปุบปับนะนั้นเราเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคนเนี้ยถูกใจแล้วก็โดนใจมากบางท่านก็คุยอยู่กับคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามามีโอกาสนะคะช่วงนี้คุณเองอาจจะมีการเดินทางปุบปับกระทันหันเข้ามานะคะทันด่วนเข้ามาโดยที่คุณเองไม่ทันตั้งตัวแต่ไปมองว่าบางท่านเองคุยทั้ง มีทั้งชาวธาตุน้ำเข้ามาไปเห็นชาวธาตุน้ำแล้วก็ชาวธาตุลมเข้ามานะคะน้ำมีน กรกฎนะคะพิจิกนะคะแล้วก็ราศี ธาตุลมนะคะก็จะเป็นราศีกุมราศีเมถุน ราศี ตุลนั่นเองนะคะเข้ามาเพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะคะอย่าใจร้อนนะคะชาว ราศีธนูนะคุณอย่าได้ใจร้อนนะคะมันเหมือนแบบตอนนี้คุณต้องการให้ทุกอย่างมันได้อย่างใจสงบถ้าเขาไม่ได้ทำอย่างที่คุณต้องการหรืออะไรยังไงเนี่ยไปมองว่าคุณก็พร้อมที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเพราะว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่ามีพลังงานในตัวเองคุณต้องการแบบเปิดสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองด้วยนะคะแต่บางท่านก็อย่างที่เบลบอกว่ามีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกันเข้ามา มาดูค่ะว่าในช่วงของเดือนเมษายนนี้จะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ สวัสดีสำหรับชาวสองทุกท่านนะคะ อากาศร้อนจังเลยนะคะ อากาศร้อนนะคะ อย่าใจร้อนนะ มีอะไรค่อยๆคุยกัน บางครั้งความรักก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆ อย่าใช้อารมณ์นะคะ เหนือเหตุผล เบลเองก็จะแนะนำเท่าที่แนะนำได้ มาดูกันค่ะว่าในเดือนเมษายนนี้ในเดือนนี้นะคะ จะเป็นเช่นไร แล้วก็สวัสดีนะคะ ปีใหม่ไทยด้วย ใครไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็ขอให้เที่ยวให้มีความสุขนะคะ เดินทางปลอดภัยด้วยนะคะ ไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมมาเล่าให้เบลฟังด้วยนะ มาดูค่ะ อ๋อ คุณได้อัศวินถือไม้เท้านะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่า คือถ้ามีอะไรเข้ามาแล้วไม่ได้ดั่งใจอ่ะ คุณก็พร้อมที่จะฟาดฟันอ่ะนะ หรือว่าในช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะไม่ค่อยพอใจกับคนที่คุณรัก คนรักของคุณน่ะ คนรักของคุณทำให้คุณโมโห หรือว่าไม่พอใจมากในตอนนี้นะคะ แล้วทีเนี้ยอารมณ์ของคุณก็เป็นอารมณ์ที่เขาเรียกว่าคิดแล้วพูดออกไปเลยอ่ะ ในช่วงนี้นะคะ มันเหมือนแบบคุณไม่อยากยอมแล้วอ่ะนะ ไม่อยากยอมแล้ว ถ้าหากปัญหามันเข้ามา คุณก็ไม่ได้แบบรีรอที่จะให้ปัญหาเข้ามา คุณก็จะสู้อย่างเดียวอะนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเข้ามาแล้วดูเหมือนแบบไม่จริงใจ ดูแล้วแบบ ไม่พูดความจริงกับคุณน่ะนะ คุณก็ไม่สนใจอ่ะ ไม่แคร์นะคะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ คุณโฟกัสในสิ่งที่คุณสนใจมากกว่า กิจการงานธุรกิจที่คุณโฟกัสมากกว่า เด็กถือไม้เท้านะคะ เด็กถือไม้เท้ามีชาวธาตุนา ธาตุลม ธาตุไฟเข้ามาเหมือนคุณเลย 7 ไม้เท้า 8 ดาบ 7 เหรียญ คิง ควีนถือดาบ คิงถือเหรียญ ว้าว นะคะ รู้สึกว่าช่วงนี้นะคะ มีคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องราวความรักของคุณนะคะ ในเดือนเมษายนนี้ บางท่านเองมีคู่แข่งในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ มันเหมือนตัวคุณเองกำลังเจออุปสรรคหรือเจอคู่แข่งเจอปัญหาเข้ามาในเรื่องของความรักน่ะ มันเป็นพยายามที่คุณพยายามมากในช่วงนี้ แต่มันเป็นความพยายามที่คุณเองก็ค่อนข้างที่จะกดดัน และมันเหมือนแบบว่ากดดันไม่พอนะ สถานการณ์ทุกอย่างมันบีบหรือว่ามันมีการตีกรอบให้คุณมากเลยในช่วงนี้คุณก็เลยกำลังใช้ความคิดอยู่นะคะ เหมือนพยายามใช้ความคิดว่าจะเอายังไงดีนะในความสัมพันธ์ ไปมองว่าจริงๆแล้วบางท่านเองอยากหลุดออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน The Moon เข้ามานะคะ Major Arcana ด้วยนะคะ แสดงว่าไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะมีอิทธิพลกับคุณนะ เพราะว่าใน10ใบคุณได้ Major Arcana มาใบเดียวเองนะคะ เบลมองว่าสิ่งที่ทำให้คุณไม่พอใจในตอนนี้นะคะ หรือในสิ่งที่คุณเองนะคะ อยากจะเริ่มต้นใหม่ด้วย เพราะเบลเห็นหนึ่งดาบเข้ามานะ แต่มันติดอยู่ที่ความคิดของคุณอะในตอนนี้ เบลมองว่าคุณเจอในความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยเคลียร์ มันมีความคลุมเครือ แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเป็นทุกข์อะนะ มันเหมือนตัวคุณเองมีคำถามในความรักครั้งนี้นะคะ แล้วยิ่งบางท่านนะคะ ยิ่งเจอ8ดาบมาน่ะ เจอสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่คุณไม่สามารถพูดหรือว่าบอกอะไรกับใครได้ หรือความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถที่จะ ไปออกสื่อได้นะคะ ซึ่ง8ดาบมันเป็นภาวะที่ตัวคุณเองก็ยังรอนะ ยังรอคอยทั้งที่คุณรู้ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานที่มันมีความอึดอัดเข้ามา หรือว่าบนพื้นฐานที่บางครั้งมันยากจะเป็นจริงอะนะ มันยากจะสมหวัง แต่คุณก็ยังรอนะคะ คุณรออย่างมีความหวังรอว่าเขาจะชัดเจนกับคุณสักครั้ง หรือว่าสักวันหนึ่งนะคะ เข้ามามันเหมือนตัวคุณเองอะบทจะอยากจะเดินออกไป แต่ว่า พอเดินออกไปแล้วคุณก็วนกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะ มันมีการไปแล้วมันก็มีการกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็อยู่อย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วถ้าเจอไพ่ใบนี้เบลมองว่า คู่ของคุณเองอาจจะไม่ได้รั้งคุณหรือว่าไม่ได้พยายามทำให้คุณสบายใจ แต่ตัวคุณเองอาจจะเลือกที่จะอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ 7ไม้เท้าเข้ามาน่ะนะ มันเป็นความพยายามหรือการต่อสู้แข่งขัน บางทีคุณเองอาจจะมีคู่แข่งในเรื่องราวของความรัก หรืออีกความหมายนึงนะคะ ตัวคุณเองนั่นแหละกำลังพยายามต่อสู้กับตัวเองอยู่ ต่อสู้กับความรู้สึกอยากจะออกไปจากตรงนี้ คุณเองอยากจะไปเริ่มต้นใหม่นะคะ ในความรักครั้งใหม่หรือความสัมพันธ์ครั้งใหม่ แต่ทีเนี้ยมันติดอยู่ที่ความคิดของคุณ มันเหมือนตัวคุณเองไม่ค่อยกล้าสักเท่าไหร่นะคะ แล้วมี7เหรียญเข้ามา7เหรียญคือคุณเองกำลังคิดอยู่ว่าจะเอายังไงดีนะในความสัมพันธ์ จะเดินหน้าต่อไหมนะคะ หรือว่าคุณจะหยุดรออยู่ตรงนี้นะ มันเป็นภาวะที่ยังลังเล ไม่หยิบอะไร ถ้าคุณจะไปนะคะ คุณก็มองดูว่าสิ่งที่คุณสร้างมานะคะ ความสัมพันธ์ที่มันมีมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ คุณเหมือนคุณเสียดาย เสียดายวันเวลาที่ผ่านมา แต่ดูเหมือนมันมีควีนถือดาบเข้ามา ตัวเขาเองอาจจะไม่ค่อยดูแลตัวคุณสักเท่าไหร่ นะ คุณเลยทำให้ตัวคุณเองเนี่ยต้องพึ่งพาอาศัย คือมีเขาก็เหมือนไม่มี มันเหมือนความรักตัวคุณเองอาจจะต้องอยู่คนเดียวนะคะ บางท่านเองนะคะ อาจจะตัดสินใจนะคะ จบความสัมพันธ์แบบไม่แคร์เลยก็ได้ หรือแม้กระทั่งคนที่คุณคุยอยู่ เขาค่อนข้างจะไม่แคร์คุณ ไม่คุยอะไรกับคุณ มันเป็นภาวะที่นิ่ง นิ่งในคนถือเหรียญเข้ามา อาจจะเป็นตัวคุณเองนิ่งเพื่อรอเขานะคะ หรือตัวเขาเองนิ่งมากเลย ไม่มีการติดต่อนะคะ คุณมีข้อความอะไรมากมาย หรือว่ามีสิ่งต่างๆ อยากจะคุยกับเขา แต่คุณได้แต่เก็บเอาไว้ ไม่กล้าที่จะคุย มันเหมือนตัวคุณเองกำลังยืนมองดูอยู่ว่าเขาจะเข้ามาหาคุณไหม หรือว่าเขาจะมีความพยายามในความสัมพันธ์ไหม บางท่านเองนะคะ คุยอยู่กับชาวธาตุลม แล้วก็ชาวธาตุไฟเข้ามา แล้วก็มีชาวธาตุเหรียญเข้ามา ชาวธาตุดินด้วยค่ะ โทษทีนะคะ ชาวธาตุดินเข้ามาด้วยนะคะ เบลมองว่าตัวคุณเองอยากจะมีกิจกรรมหรือว่าอยากจะไปเที่ยวอะไรกับเขาอยากจะให้เขากลับมา take care หรือว่าจริงจังกับคุณน่ะเพราะว่าเห็นไพ่ไม้เท้าเพราะว่าคุณเบลมองว่าคุณให้ความสัมพันธ์กับความรักครั้งนี้ นะแต่ดูเหมือนทุกอย่างมันดูอึดอัดใจขอดูไพ่ขยายหน่อยค่ะ ขอดู The Moon หน่อยค่ะ The Moon นะคะ ในความไม่ชัดเจนในความคลุมเครือนี้คุณเองอาจจะคุยอยู่กับคนชาวธาตุลมหรือคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะเขาน่าจะไม่ค่อยคุยกับคุณหรือไม่ค่อยแคร์นะคะเขาเป็นคนที่เอาแต่ตัวเองหรือความคิดแต่ตัวเองอะในตอนนี้เขามีเป้าหมายในชีวิตของเขาแต่เป้าหมายนั้นอาจจะไม่ใช่ตัวคุณ ขอดู8ดาบหน่อยค่ะ8ดาบมันเหมือนตัวคุณเองไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงไปไหนตัวคุณเองยังยึดติดกับเรื่องราวในอดีตหรือว่าเรื่องราวต่างๆและอีกในหนึ่งบางท่านเองนะคะเจอสี่เหรียญเข้ามาตัวคุณเองอาจจะไปเจอใครสักคนหนึ่งที่เขาคนนั้นไม่ยอมเปลี่ยนตัวเองเลยนะคะหรือมีความเห็นแก่ตัวไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อคุณเลยยังอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหนคือหมายความว่า คือไม่ยอมปรับเปลี่ยนนิสัยหรือว่าสิ่งต่างๆให้เข้ากับตัวคุณนั่นเองนะคะขอดู7ไม้เท้าหน่อยค่ะว่าตัวคุณเองพยายามต่อสู้หรือแข่งขันกับอะไรกัน The Emperor บางท่านคือเองคุยอยู่กับชาวธาตุไฟนะคะราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูหรือคนต่างชาติต่างภาษา ไปมองว่าคุณเองอาจจะกำลังพยายามต่อสู้เอาชนะใจคนที่คุณชอบอยู่คนนี้แต่ด้วย หน้าที่หรือตำแหน่งหน้าที่การงานของเขาหรืออำนาจที่มีอยู่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากมันเหมือนตัวของเขาค่อนข้างที่จะนิ่งความรักเลยมันไม่เป็นลักษณะที่มีความหอมหวานใส่กันนะคะมันเป็นภาวะที่นิ่งนะคะ ขอดู7เหรียญค่ะว่าตัวอุ้ย ขอดู7เหรียญหน่อยค่ะว่าตัวคุณกำลังคิดอะไรไต่ตองอะไรอยู่ คิดอยู่ค่ะเพราะว่าดูเหมือนว่าคนที่คุณคุยอยู่เขาเหมือนไม่ค่อย จริงจังกับคุณสักเท่าไหร่แต่เขาเป็นคนที่ทำให้คุณมีความสุขนะ แต่ดูรู้สึกว่าเขาเองยังไม่พร้อมที่จะผูกมัดหรือว่าตกลงปรงใจกับคุณแต่คุณเริ่มมองเรื่องของอนาคตมากขึ้นนะ โอเคค่ะแล้วไงต่อคะ แต่คุณก็รักเขานะ ที่ยังอยู่ตรงนี้เพราะคุณยังรักเขาอะยังอยากจะดูแลเขาอยู่นะคะ แล้วไงต่อ แต่คุณกับเขามีอะไรหลายๆอย่างที่แตกต่างกันอะ The Tower เข้ามาหรือทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน มันมีทุกอย่างที่ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกหรือว่าสถานการณ์ความรักของคุณมันเปลี่ยนไปแล้วในตอนนี้มันไม่ได้เหมือนเดิมต่อให้คุณพยายามที่จะประคับประคองหรือว่ากลับมาดูแลมันดีสักเท่าไหร่ก็ดูเหมือนว่ามันยังไม่สามารถที่จะประสานกันได้ดีนะคะ ขอดูไพ่เขาหน่อยค่ะ สเตรงนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ ราศีสิงห์ ถ้าคุณไม่คุยกัน เบลมองว่าเขาจะมีการติดต่อเข้ามาอยู่ แต่ตอนนี้เขาเองก็พยายามอดทนกับความรู้สึก ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม เบลมองว่าเขาคิดถึงคุณนะ แต่ความคิดถึงเขา เขาเลือกที่จะไม่พูดอะไรออกไป มันเหมือนของเขา ตัวของเขาเองก็หยิ่งในศักดิ์ศรีตัวเองพอตัวนะคะ เบลมองว่าเขาอยากกลับมาหาคุณนะ อยากส่งเมสเสจมา แต่ว่าด้วย ความเป็น ความทะนงในตัวเอง หรือว่าความมีศักดิ์ศรีในตัวเอง หรือแม้กระทั่งว่าความดื้อในตัวเองอะนะ ความที่เขาเองไม่ยอมอ่อนให้กับใครเนี่ย เขาเลยยังไม่กลับมาตอนนี้ แต่เบลมองว่ามันจะมีการส่งเมสเสจมาก่อน แล้วจะมีการกลับเข้ามา ถ้าคุณยังยอมรับในตัวเขาได้นะคะ แล้วมีการปรับเปลี่ยนนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ รอคอยนะคะ มันจะมีการกลับเข้ามา แต่ถ้า คุณไม่รอคอย เบลมองว่ามันเป็นภาวะที่อาจจะไม่คุยกันเลยก็ได้นะ เพราะว่าก็ยังเห็นอยู่ว่าตัวของเขาเองก็ยังมีทิฐิในตัวเองด้วยเช่นกันค่ะ ขอให้แนะนำให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูหน่อยค่ะ บางทีนะคะไพ่แนะนำว่าความรักความสัมพันธ์คุณกับเขานะคะ มันควรที่จะมีนะคะ การเดินไปด้วยกันจับมือไปด้วยกันไม่มี คือถ้าคุณกับเขาไม่เข้าใจกันก็ขอให้เปิดใจคุยกันซะนะว่าถ้าความจริงนั้นจะเป็นเช่นไรนะคะ ก็ขอให้คุณ ยอมรับมันนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครเจอสถานการณ์ความรักที่มันไม่ชัดเจน หรือว่าความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือนะคะ เบลมองว่าอะไรบางครั้ง สัญญาณเตือนมันบอกคุณตั้งแต่แรกแล้วว่าอย่าเข้าไปในความสัมพันธ์นี้มันเป็นโซนที่ไม่ได้ปลอดภัยสักเท่าไหร่ มันเหมือนไปแล้วมันมีทางตัน แต่เบลมองว่าคุณเลือกที่จะไปต่อ ต่อให้คุณรู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง คุณก็จะไป เพราะฉะนั้นถ้าหากเมื่อวันใดวันหนึ่งที่คุณจะต้องเสียใจหรือคุณที่จะเจ็บ คุณเองอาจจะต้องยอมรับมันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีใครเตือนคุณนะคะ ไม่ใช่คุณเชื่อไปซะหมด แต่ว่าคุณเองอาจจะลองเขาเรียกว่าเก็บมาคิดบ้างนะคะ การที่เขาเตือนหรือว่าห้ามนะคะ ว่าอย่าไปเส้นทางนี้นะ เส้นทางนี้อาจจะเป็นอะไรที่ไม่สามารถไปต่อได้ หรือเจอความรักที่มันไม่สามารถที่จะพัฒนาไปได้ หรือความสัมพันธ์นั้นมันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องห้ามนะคะ โอเคค่ะ เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูทุกท่านนะคะ แล้วเจอกันใหม่สำหรับคลิปเดือนหน้า เรื่องความรักนะคะ มันเป็นอะไรที่พูดยาก แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ เบลอยากจะ บอกแล้วก็อยากจะฝากแล้วกันนะคะว่า อยากให้รักตัวเราเองมากๆ ไม่ใช่เป็นการเห็นแก่ตัว แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักตัวเองมากนะคะ รู้จักรักตัวเราเอง แล้วก็จะมีคนที่ดีที่เห็นค่าของเรามารักเราด้วยเช่นกัน แต่ถ้าในความสัมพันธ์ที่มันยังไม่คลุมเครือนะคะ เบลมองว่า อาจจะไม่จำเป็นที่จะไม่ต้องไปตัดเลยก็ได้สำหรับใครบางคนที่ยังทำใจไม่ได้ แต่บางทีเราเองอาจจะต้องเข้ามาอยู่ในโซนของเรานะคะ ให้โอกาสตัวเองได้เรียนรู้คนใหม่ๆด้วยเช่นกันนะคะ อย่าไปปิดกั้นตัวเองค่ะ ถ้าเขายังไม่สามารถชัดเจนกับเราได้ เราก็ควรที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองด้วยเช่นกันค่ะ โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย